แม่นแหละเงา
อันนี้ ถามแล้วบ่ ลงไปหนึ่งท่อนแล้ว
เดี๋ยวมา เข้าใน
เปิดภาพมากะ เสียงประตูขายที่เนาะ แน่นอนดีนี่พี่น้องเลยเนาะ ก่อนอื่นกะสบายดีเด้อทางสาวแต๋วเนาะพี่น้องเลย เพิ่นสิ
ดินกัน
ชวนดินออกพี่น้องเลยเพื่อ นี่แหละ <laughs> สิไปฮอดใส่พี่น้องเลยเรื่องทองน้ำของในเรานี่ จะได้ไร มันหนักเลยพี่น้องเว้ากันตรงๆแต่มันหนักจนแบบ เราก็บ่มีประสบการณ์เรื่องการเอาลงพี่น้องเนาะ ต้องแบบ ใส่เหือใส่แฮงจังซี้ เป็นผู้เป็นพี่น้องเลย อะไรๆเนาะ อ่าเฮ้ย เริ่มถึกข่อยได้ ทำไมเอาเงินเจ้าได้ มีบ่เงินน่ะ
นี่เออ
ยืมขึ้นเหนือเลยเด้อ <laughs> เอ้าอีหลีแล้ว พอเท่ได้นี่นะ พอได้ขึ้นเหนือนี่พอได้ซอยพี่น้องทั้งเทโปนนี่เด้อ เออ สักอัน ล้านสองล้านก็ว่ากันไป
บ่ฮอด
สักมีเท่าไหร่ซะ มีเท่าไหร่
มีมีสี่แสนกับหนึ่งร้อย
เออเอา
<laughs>
<laughs> เอาเอาเอา
สบายดีบ่าวยาว
สบายดีอาจารย์
โดสบายดีสบายดีสาวแต๋วโอ้แต่งตัวงามแท้เลยมื้อนี้
เนาะ ย่องแล้วไหล
สิไปงานบุญวัดชาติบ่
ไปบ่
เอาทอลง
สิเอาทอลง
นักไหลเฮ้ย
เออเราอันอาบน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้อากาศบ่อันนั้นปานใด
กัดหอนแน่
อากาศร้อนอาบน้ำไว้เราก็ได้เนาะ ร้อนกระต้นกระโตเนาะบ่าวยาว
แม่น อากาศพอดีสำนี่
พอดีอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
พอดีสำนี่แม่น
หนาวหลายกับข่อยกับบ่าวยาวนี่บ่ต่างกันเด้ บ่ใกล้น้ำเด้
จะเบิ่ง จะเบิ่งหนวดคนรถเลย
ฮะ อืม โอ้แต่อยู่พุ่นพี่น้องเนาะ
ไก่เนาะโอ้ยท่อกันเลย คือต่อเขาน้องน้องนภพลฮะ
พอปะ พอปะ
จังวะ
เอาอีกวะ
เอาอีกเอาอีก
ก็คือ
เฮ็ดได้เนาะพี่น้องก็หนักเลย
ยกสามคนน่ะสิได้อยู่อันเอามาหามาทางนี้นะยกทางนี้นะมาวาง มาวางแล้วก็อยู่ข้างล่างน่ะสิเอาประมาณสามคน เนาะ บ่าวยาว
ข่อยบ่เคยเอาลงข่อย เคยแต่จับซอยเพิ่นซื่อ บ่ฮู้วิธีเอาลง ย้านมัน หักทับคอกันนะเจ้าเคยลงอยู่บ่
ก็ ช่วงข่อย อันน่ะพ่อเฒ่าข่อยเฮ็ดนะเอาลงสามคน
อืม
เอาลง
สบายดีสบายดี
โอ้ยสบาย
ตอนเฮือนน้องน้ำพลข่อยก็ลงอยู่แต่จับยอใส่เพิ่นซื่อๆตอน
บ้านได้ได้นี่
และลงแล้วแหละไปหาไม้มามาสั้นนั่นนี่นะก็อันนั้นแล้วแหละ จากสองสองอันเอาไม้ต้องรอตามพอสร้างมันก่อน
หากคนเตี้ยได้แฮงส่วนมากนะ
คน กล้ามใหญ่ๆนี่แหละเนาะ
เออเบิ่งกล้ามมันดีกว่า
แม่นนะมีนี่คนเตี้ยคนสูงๆบ่มีเหือมีแห้งดอกพี่น้อง
คนคงโคยดิ
เอาอีดีเด้
คนคงโคย
อันนี้บ่เรื่องจริงเด้ คนแบบว่าต่ำๆนี่กล้ามดีคือหยังนี่ส่วนมากล่ะ
เวลาไปออกออกกำลังกายออกหยังเนาะเบิ่งเจ้าโอ้
อืม
ย่องเป็นแท้ๆคันเห็ดทอง
คน
<laughs> บ่แม่นดิ เว้าแท้
เดี๋ยวลงมานี่
แม่เอาลง ได้อยู่ได้อยู่เนาะมีแต่ไปยกมาลอดสามคน
ได้อยู่บ่
ยังว่าให้เนี่ย
มันได้บ่ดบ่
ได้ไปแล้วเหรอ
ได้เบิดแล้วเนาะ
ทางพ่อสร้างแล้วว่าตอนนี้เราเลี้ยงไม้อยู่เราเลี้ยงไม้ชาวแตวก่อน
โดย
เอาเท่บ่ เอาเท่บ่
แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแต่ภาษาเราอยู่น้ำนั่น
ถามเบิ่งประชางแล้วนะเรามีวิธีได้ได้เอาลง
ก็
เฮานี่
มีแต่สั้นไม้
ก็ซอยกันนี่แหละ
ลงก็แตกพวกเลย เนาะแต่
ก็ซอยกันนี่แหละ
บ่ถ้ามันได้ลงลงลงตัวแรกได้แล้วก็ง่ายดอก
อ่าสิเอาใส่ในขั้นตอนที่เอา
เด้ไม้เรามีไม้มาแล้ว
เอาไม้นี่บ่
เลยทราบลาบอยู่
แดงปลอยอยู่นี่
งามอยู่ได้มื้อนี้เนาะสบายดีสบายดีเบิด
โอ้ยสบายดี
สบายดี
หน้าเราขาวขึ้นได้ชาวแตวเนาะ
แต่งตัว
แก้ม
ไปใส่ได้หมดนี่เนาะ
ได้ของดีได้ได้ได้ของดีมาจากข่อย
ทีมก็พี่น้องหน้าขาวเป็นแว่นอยู่เนาะ
เมื่อเช้านี่ก็ได้อีกได้
อ่า
เมื่อเช้านี่ก็ได้อีกอะ
เรามีของดี
เรามีของดี
ไปถามว่าครีมรุ่นไหนครีมหน้าโหด
ครีมหน้าโหด
กิ้งเอาบ่หรือว่าหามเอา
เฮ้ยมาหาเราแต่เช้าจักแต่ว่าคิมเรา
หามมาบ่พอ
ไม่เฮ็ดยังไงล่ะเดี๋ยวพ่อลงบอก
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
แต่ว่าเฮาปงแล้วเฮาถูไปนะความหมายว่าเฮาบ่อยากหาม
ชุดชุดเออชุดไป
ชุดไปหามแล้วมันแพ้แห้ง
เออ
ชุดชุดมานี่แหละ
พอแล้วมาครบกับใครอยู่
โอ้เล็กตะปูน่ะ
มีตะปูอยู่
คือปูยันมันอันนั้น คะแนนว่าเจอมันบกแข็งแกร่งปานใดอยากยุบตัวได้ คอดู มันบ่อยู่ในหน้าฮุบ
เนาะอาจารย์มาแล้วกันให้อาจารย์
เป็นมือกล้อง
มือกล้องจ้ะเนาะเดี๋ยวซอยกันเฮา อ่าซอย
ไอ้
คนนี้ก็เป็นมือกล้องบ่
จับไปว่าเข้าไปลุ่มเลยหามาพี่แล้วก็ได้บอก
ในใจก็อยากให้หามมาลดแล้วหามมาลงอยู่ในรถ
คอยตู้
มันหลายคนอยู่เนาะ
แม่นบ่บ่ต้องตูดก็ได้
เออคอยตูดไม่ให้ยิ่งยากใช่ไหมเบิ่ง
เอาว่าหามมาลดพอสามคนได้อยู่สามคนน่ะเมื่อวานเนี่ยคอยยกก็บ่ยาวเอ็นคอจะพึ่งว่า
เอาได้แล้วก็ปล่อยแป้นลงสองแผ่น
ปอนแป้นลงรถพอเลย
เออแต่บ่กิ้งจะไม่ได้รถ
กินทำไมแล้วแตกได้
คอยว่า
เอาไม่ออกเลยกิ้งมารถเรา
เอาลงนี่แนมเอาเนี้ยเอายกรถเนี้ยฮบอันนี้สามสามคนนี่ได้เยอะสามคนนี่นะสามหาสี่คนน่ะบ่ต้องบ่ต้องกิ้งดอก
มันแตกๆมีโอกาสแตก
กิ้งจะมีโอกาสแตก เพราะว่าดินมันบ่เพียงเด้ มีแต่ยกไปรถ
โอ้ยกกระชานทุกคนพร้อมกัน
เนาะสามสี่คนไปพร้อมกัน
คนนี่แหละ
มาลองมึงดูบ่าวไล่ให้บ่าวน้อยเป็นมือกล้องให้ก็ได้ อเดชประธานเราก็ปล่อยเป็นมือกล้องให้เราแหละ แม่นแม่น เทียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งได้หับเอาก่อน อ่า
จับเอาขึ้นแล้ว
มันนี่จับมาลอกก่อนจับขึ้น
เดี๋ยวบ่เอามา
มามามา
ฝั่งนี้ประธาน เพิ่มเพิ่มพอ เดี๋ยวอัน
ทีมครบงาน
หนึ่งครบคน
ครบคนก่อนครบคนก่อน
ยาวหนึ่งรถใช่เอ้า
ครบคน
ใส่กัน
โยกได้
เอ้าเอ้าเด้
ไม่เอาไปเนี่ยเตะ
เบาเบาเบาไล่เบาเบา ไปเบาไล่คนเดียว
น้ำหนักคืออยู่น้ำข่อยหลายเท่า
ทำแบบนี้ลงไปรถสองคนนี่ข้างล่าง
มีแต่ลงไปสองคนอยู่ข้างล่าง
แป้นนู่นสิ บ่บ่วางแต่แป้นวาง
เดี๋ยวเอาวางแป้นละทุนโลก
บ่เอาลงก่อนบ่ยัง
เอาลงมาหกเชือก
แล้วใช้สิลงข้างล่างโหสองคน
ลงไปก็ครับปงแค่นี้แค่นี้ลงไปครับ
พอบ่ลง
พูดสูงแล้ว
พอได้พอ
แล้วค่อย
มาเขาได้บ่สับเชือกใครอยู่เชือกเชือกบ่เชือกได้นะ
เอาก็เอาลงนี่แล้วก็หันไหลลงแล้วก็สองคนต้องรอรับได้อยู่
แผ่นคู่กันไม่ได้บ่
ได้อยู่แล้ว
ใช้สิลงกำลังอีกบ่นี่คู่กันแม่นแหละเงา
เห็นบ่ยัง มันสิจบแต่แต่เปิดงานสิ แต่ว่า
สามคนนี่บ่ได้นี่
อ่า
สามคนได้บาทเนาะ ต้องมาอีกบ่บุญ เจ้า
ปงลงนี่เลยเฮาคอย
ซะ โอ้กินยาอยู่บ่
เราเจ็บแขนได้เนาะ
เสียนเอาไว้นะ
คอยเซียนไปเออเซียนไปบ่เซียน
ใช่ไหมใช่ไหม
รอที่มันพอละมาก่อน
เขายังเชื่อคำ
เอาตุ๊ก
เอาเชือกมาใส่ห้าม
ขึ้นไป
เอาไปมันงามเออ
นี่เจ้าย่อแล้วมันไหลลงมาใหม่
ครึ่งเด้อครึ่งเด้อ
ได้ว่าสองคนค่ะ
เออคะแนนเจ้าปากเด้อเอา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 ดี
บ่ไล่บ่ไล่เจ้านั่นไว้เด้อ
เบายาวมือยาวอยู่ใครเนี่ยดอก
เจ้าครึ่งน้ำ
ครึ่งน้ำทางเทิงน่ะ ดึงเมียน
เออเดี๋ยวดึงขึ้น
โอเค
อ่า
ขึ้นมาเรื่องบาท
ยกยกเขาบนวิทย์ไหม
วิทย์วิทย์
อย่าบอกมึงบอกตีนเลย
โอเค
เอา
บ่ได้ครับเอาเอาเอาไปเด้อไปเบาเบาอะไรเออเจ้า
เจ้าหาเนี่ยถอยลงถอยออกเจ้า
เข้ามากลางเลยพ่อเข้ามาเลย
เออเลยนะ
สุดได้บัตรนี่สุดแขนน่ะนะ
ไปเลยไปเลย
ปะปะอ่าอะเดลงหอดพื้นละ
ไปลงกันบ่ไหลลงไปแล้วเจ้าข้างล่างเลยเออ
อันนี้
ตามไปบ่เออ
ลงไปหนึ่งท่อนนะ
เดี๋ยวมาเข้าใน
มาทั้งบ่ไหลบาทถ้าดึงไม่ออกก็ขึ้นเจ้า
ระวังระวัง
บ่บ่ไหลตีนเจ้าเด้อ
เอาเอาถอดไม้ด้วยฮะ
ได้ได้ได้บ่ไหลย่อเลยบ่บ่ตุ้นทุโอเคปล่อยวาง
วางบาดนี้วางลงบาดนี้
เย่
โอเค
รอดปลอดภัย
เจียนเจียน
เออ
เราจะหาวิธีห้องเอา
เอาว่าน่าสิมาพี่ เอาไม้นี่ออกนะบัดเอาไม้นี่ออกเลยบัด
ออกเลยแม่นบ่
เอาเพราะว่ามันได้แต่ท่อหนึงนี่เขาก็ตะลุลงไปค้ำท่อเลยบัด
นี่เลย
แม่
เขาคิดว่ามานี่ย่อสนิทก่อน
เออ
ว่ามาคือเก่ามาย่อสนิท
แม่นบ่
ลงเลยมีคนงอย
เอาไปนั่นก็ได้
เอาขึ้นเอาขึ้นสองท่อกันบ่
ขึ้นมาบ่ไร
ขึ้นก็ขึ้นทางหลังเจ้าก็ได้ยังเอาเอาขึ้นอีกไหมบ่
พี่มาขึ้นทะเบียนอะไร
โอ้ขึ้น
ขึ้นไปทางพุ่นหนึ่งร้อยท่อ
บ่ได้เชียนได้หยังเนี่ย
อย่านะ
บ่อันได้แล้วบ่ฮะ
แล้วอะไรก็แฟน
อ๋อบ่ได้จึงมาห้องแปลงกันเนาะ
บัดเอาลงกัน
เอ้าห้องก็ได้ตัวแรกมันบ่ได้บัดย่อบ่ได้
บัดย่อนักนะฮะ
เขาว่าแปลงให้มันได้ซะตัวนั้น
น้ำจีนักก็เป็นเนาะบัดติงกัน
เอาได้บ่
ย่อบ่ได้
โอ้ยอย่าผมมีมุ้ยของเพิ่นอยู่ว่า
บัดเอาตัวนี้ลงไปทับมันนักได้อ่ามันเพียง
เพราะว่ามันเต็งกันไงมันจะสิไปย่อจังไหน
มุ้ยไหนมุ้ยหยัง
เออ
ลงลงมาแล้วท่อหนึงพี่น้องเลย
ทีมงานเนี่ยยันไว้ ไว้
เอาบ่
คนเก่งแห้งอยู่
ชวนชวนบ่
สี่ห้าเนาะแล้วจะเมาเนาะ
ได้บ่
บ่ข่อย เจ็ดเจ็ดเส้นเจ็ดเส้น
ที่จะอ้าง
โอเค
แม่นแล้ว
โอเคนะ เนาะโอเคละทั้งนี้ดิ
ดีนะบ่เศร้าที่เชื่ออยู่จังได๋ยัง
โอ้ย
ต้องเอาตัวนั้นนะเป็นฐาน แล้วเอาท่อนที่สองลงก็มัน มันมีแต่คอกันเลย
ลองเด้อ
ห้องนี้นี่ยังยังยังอยู่เลยเนาะ
มักเต็มห้องเลย
โอ้
โอ้
มันแตกลงเด้อว่ามันอ่อนแน่น่ะ
ได้ได้บัดตัวนี้ทับลงไปมันก็แน่นแหละ
เอาตู้ กินแบบกระดังก็
มันกระดังรถเสียเฮานี่
แม่นอนละป้าบ่
อืม
ระวังมันชักลงเด้อ
แล้วก็ว่าน้ำที่
เด้
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ็ดช่องเลยบอกว่าต้นซ่อนกันเลยยันว่ามันหักนะเออ โอเคละแบบเก่านั่นแหละ แบบเก่านี่ดีที่สุด
มาเราก็ต้องลงมามาขึ้นมากเลย
เดี๋ยวก็เอาเอาลงนี่ป่ะบัดนี้
แม่นบ่
มันมีบันเดียบในกระดาษ มาซะหามซอยไปในจักนิดจักหน่อย
นั่นยันนั่นถือกันนาให้อ่ะเนาะ
บ่บ่
ข่อยเจ็บ
คิดอายที่เฮาเบิ่ง นึกสิแม่นคิดอายเบิ่ง
คิดอาย
ยันอายหมู่นะยันหมู่ท่วงนะ เขาก็สิจับพอสู้แบบว่าพอมีหน่อยนึงนะ
โอ้สองคน
โอ้ยันมันยุบนะ
ก็ได้ว่าบ่มีไม้
ยันมันต่ำสูงอะเด้อย่าให้มันถึกอันพวกมือหินเด้อ มันอยากมันอยากยุบตัวได้
หินก่อนหินหินหยุดหยุด
หินหินนี่น่ะ
บ่แตกย้อน
บ่แตกย้อนดอกจำนี่ทำแตกจำนี่กันเนาะ
ทำแตก
บ่เตกนี่ก็ไปหั่นเขารถ
บ่เป็นแต่
เอาไปคืนติ
เอาตัวนี้ได้นี่มันมันสิ
ได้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 
แต่ได้อยู่ได้บ่
หลายคนน่ะดี
เอากิ้งลงรถนี่คือ
ไกล กิ้งเลยกิ้งเลย เอาลงคนละไป
มาไปมาเลยนี่ควบนี่กันเลย
พอแล้วนะน่ะเนาะ
คอยกระชิน้ำคือกันเลยอ่ะ
ตูดมาตูดมามาเลยตูดเออนี่เอาแล้วห้อง
เฮาเป็นเก่งดีเฮานกเนี่ย
โอ้ยเจ้าไป
ตั้งหลักก่อนปล่อยลงมา ตั้งหลักก่อน
ลงรถลงลงรถ
มาบุญเจ้าไป ฟ้องห้องไปน้ำบ่อยาวยาวขึ้นห้องอะนะบางอันน่ะ
ตกเนาะ
บ่
ลองขาขาขา
จับไว้
ได้หรอกได้
จับไว้เด้อ
ได้หรอกไปลงมาได้หรอก
เอาแน่ๆสิลงนี่นี่
เดี๋ยวไปลง เดี๋ยวมัน
เด้อเด้อเด้อ
ว่านี่ย่อวิทย์นี่ประตู
เด้อ
หนึ่งสองสาม
เออเอาไปไหลลง
ปล่อยก่อน
ปล่อย
ปล่อยปล่อยยานปล่อยยาน
นี่แหละเนาะมันบ่ให้เจ้าลงคือเก่าบ่
บ่ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ได้อยู่ได้อยู่
ลงคนแล้วสิลงก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ปล่อยลงมารถ
ลงมาแล้ว
ปล่อยได้
ปล่อยได้ป่ะนี่เจ้าสิย่อใส่หันนะมันสิได้ได้บ่
ได้เนาะ
โอเค
ไปลง
เด้อเด้อ
ปล่อยปล่อยเด้อ
อยู่ที่ของสุ
เออได้อยู่
เรียบร้อยไป
เฮ้ยก่อนกลัว
บ่ไรเจ้าต้องลงน้ำได้นี่เบิ่งนี่
ไปเลย
ตามเลยตามเลย บ่ยาวเจ้าต้องเข้าในมันจังได้
เอิ้นทำ
เข้าในบ่
แล้วเข้าในก็อยู่ยกขึ้นแล้วก็ทูดไปเลย
จะพาจะพายกเลยข่อยตกเลย
โอ้ยเนาะ เด้ออยู่ใช้ก็อยู่ไหมมันไปใช่ดอกเอ้ายกขึ้นเจ้า
หนึ่งสองสาม
ว่าลง ยกขึ้น แล้วก็ครึ่งเอาอยู่พี่ตรงนั้นมันค่ำ
เบิ่งเด้อยันมาหามือได้
มีแต่เซียนไปรอบบัดนี้นะ
เสียนเอาแล้ว
ไปกลางก็ได้เออยกขึ้น
เออบ่ยาวต้องเข้ากลางบาท
ทางใดก็ได้
อย่าจับไปซะนะ
เซียนไปรอบบัดนี้เออ
บ่ไรมือ
บ่ไร
โอ้
รถ เอฟ ซี
เซียนเอาบาดนี่
ไหนหนึ่งเลย
สิบสี่
โอ้ยแห้งโพด
โพด
แห้งหลายได้พอ
แห้งมาได้ใช้บ่ยาว
ยังเองหลายยังมี
บานนี้บานนี้ลงนี้
บ่ยาวเว้ยต้องห่วงหรอกยังมีขี้ท่อ
ไปทางนั้นไปทางนั้น
ไปพุ่นก็ คือว่าทางนี้
บ่ไปทางไหนอีกมาหนึ่ง
เชียงมาเชียงมา เออ
เออเออใกล้แล้วเออคือ อีกหน่อยนึง
โอ้ย
แห้งโพด
เฮ้ย
เจ๋วเจ๋ว
ยามันได้แล้ว
อันนี้ในห้องจอดปูนนี่เนาะ
พอดี
แล้วเขาไปจิกมาเลย
เจ้าว่าขยับมาทางนี้อีกหน่อยหนึงเจ้าว่าเนี่ย
จิกแต่ของ
คือนั่นแท้ เออทางทางมาไล่ผิดได้หน่อยหนึงนะ
ยับมาพี่
แต่ว่าเนาะ ทางว่ายาวยังอยากเกิดเกินอยู่นะ เอ้ยยังบัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
เจ้ย
มาขึ้นมา
มันรถ
ดึงเลยไหม
มันยาวขึ้นมาเลย
โอ้ไม่ได้
นี่นะขึ้นนี่นะ
บ่บ่บ่ยาวกับถ้าพ่อนั่นอยู่ให้ก็ได้เพราะว่า
กิ้งเอาไป
กิ้งมาบ่
กิ้งได้โยกิ้งได้โยเตะบ่เตะ
สองสองท่อนลงนี้บัดนี้เนาะ อยากช่วยอยู่เฮาก็ได้เฮาก็อยากอันน่ะ แต่ว่าเป็นมือกล้องให้ประธานครับ
บ่บ่บ่ไล่ยุกลงทางนึงก่อนวางวางเลย
ไปเลยลงไปยังเลย
ไปเลยบ่
ไปเลยนะ
ไป
มาป่านนี้เลย
กิ้งวะนะ
กิ้งก็กิ้งเอาหลายใจ
เอาออกเลยก็ดี
ใจใจนี่นี่เดียว
เขาก็ค่อยกิ้งไปมันจะหมดนัก
เอาไปโชว์แห้ง
ปันนะมาปันนะมาเจ็บว่ะ
โอ้จะคือเสียงน้ำช่องเจ็ดเนาะ
ตอนที่กิ้งมันมีหยังอันนั้นลงเหี่ยวมันบ่ โอ้โหโอ้ตายตายตายเอาดีๆได้บ่บุญนี่
เอาละไป ไป
เราอยากโชว์แห้งอยู่กันนี่
บ่เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เอ็นอักเสบอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เอา
กินนี่เขาว่ายังแห้งอยู่ที่
ขอให้มันกิ้งไปจนฮอดแล้วก็กวบปึ๊บเลยนะ
แม่อาชุดอีกก็เอาหมุนหมุน
เออเออเออ
ไปอีกสิได้ย่อยเด้อ
แม่น
เอาเอาบาดนี้
กบในวิทย์อันไม่
ไม่ไม่นะ
นั่นแหละ
นี่นั่นเอาลงนี่ก็
ลงนี้ตัวนั้นแล้ว
เอาให้มันพออย่างนั้นไป
โอ้บ่ได้เลย
บ่ได้บ่
มันสูง
มันสูงนะแบบนี้
ต้องเอาตัวนี้สอง
เฮ็ดได้สามโพช่าง
ว่าลงนี่ก่อน
ลงไหนก่อน
ลงมาที่นี่
ลงสอง
เพิ่นอยู่ลุ่มไหน
เอาลงมาลง
มาหนึ่งสองสาม
ชุดลงก่อนชุดลงก่อนเอาข้อจม
ก่อนลงก่อนเนี่ย
เบิ่งเด้อมาบุญเด้อมือเด้อ เด้อเออมาเดี๋ยวไอ้วิทย์บัดนี้
มาบัดนี้
หนึ่งสองสามเออโอเคไหลลงเลย
คือบ่ไหลบัดนี้
คือบ่ไหล
ไม่ไม่คือชอบไม่
โอเคเอาเด้อ เด้อ เอาชุดมือเลยเลย
ชุดได้เด้อเด้อบัดนี้เด้อ
ไปเลยไป ไปไหล
เจ็บปวดดีๆได้
ลงตีนเด้อบ่าวยาว
ตีนนะ
โอ้งานนี่
มือมือมือ
กินเต็มเลย
เต็ม
เนาะ
มีการตัดต่อเลย
บ่ยาวต้องเข้ากลาง
ให้เราค้ำไว้เดี๋ยวก่อนสิชุดไม่ออก
มีแต่มีแต่ยุกอันนั้น ยุกไม่ขึ้นมานี่โอเค
คอยเอาไม้ห้องไว้น้ำคอยเห็นแล้วบ่บ่ยาวตูดๆลงไปยัง
เด้อเด้อเด้อ
ได้บ่ เด้อตีนเด้อตีน
ตีนตีนตีน
อ่า
เอาออกซะเนาะไม่เนาะ
เลยแล้ว
ออกเลยเนาะ
ตูดตูด
เดี๋ยวพักก่อนบ่
ได้สามเดี๋ยวสาม
หนึ่งสามบัดนี้
ไปเอาไปเอามา
ยกบ่
เอามาเลย
เอาไว้
มันนะ
ได้มานี่
มานี่โอ้โห
สบายดี
พักกี่ได้ก็ไม่มาเลย
บัดละเรามาบัดสิว่าว่าพักเนาะ
บ่ได้ได้ติ
เออ
เดี๋ยวเรามาสิพักก่อน
มามามา
ต้องใช้มาก
บ่ต้องใช้พี่น้องมา ต่อยยุ
พี่น้องเอ้ย
บ่ต้องใช้พอแล้ว
ก็ทำได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะธรรมดามีหลายคนอยู่
กันหลายคนเนาะแบบว่ายุกอันน่ะคน ละประมาณจักกิโลบ่ฮู้ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ละคนหั่นน่ะ
อ่ะพอนี่นี่อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลแหละ
ประมาณนั้นเนาะ
บ่บ่บ่หกสิบบ่หกสิบก็ซ้ำ
โอ้
เพราะว่ามัน
กลัวได้พอเอ้ย
กลัวได้เหรอ
กลัวนะ
มันยอยาก
กลัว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 หกสิบกิโลนี่ ประมาณเกือบร้อยพุ่น ผมกิ่งมาเลย
ปิดเบิ่ง เบานะ
แม่นต้อง
เบาเด้
จับง่ายเนาะ
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
เอาได้บัดนี้บอกคุยกันก่อนได้
จับหิวลงแล้วได้ตัวนี้
มาไอ้นั่น มาเลยบัดนี้
มันมันต้องเอามาใกล้ๆมองปากมัน
เออนี่แหละ
เสียงลงก่อนวางลงก่อน
มาบุญเข้าไปเสารถเจ้า
ไปเช้าหรือเปล่า
คอยเขียนลงมา
เออคอยเชียร์ลงมา
หมุนบัดนี้หมุนหมุน
อ่า
หมุนต้องใช้
ดินลง
อย่ามัน
ลงเออลงตรงพอดีเลยเข้ามาครับ
เด้อเฮ้ยเด้อ
โอ้บ่ถึงเลยเฮ้ย
มันต้องหาเชือก
เชือก
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เนาะได้เนาะ
มาลง
มันต่ำใช่ไหมเขาเขาจองไว้นะ
ชวนชวน
เออแล้วก็
จับพื้นมาได้
เขาเขานั่นรถไปยาวเขาพุ่นได้
บ่เจ้าเขาในจับพื้นมา
เออเจ้าเขาหันเออลงอะไรคอยคอยตู้ลงไม้หันทับแล้วก็ได้อยู่ดอก
มือเด้อมือเด้อ
บ่เป็นหยังดอกเขาบ่วางเจ้าอยู่
วางเลยอย่าวางเลย
มันยืนยากบัด
มันยืนยากเลย
จับขอบจับขอบ
ลงลงเลยวางเลยทางจุดเจ้าน่ะ
โอเค
เอา
ไปเลยทางนี้เด้อ
ไปเลยไปเลย
อ่า
เสียนมาเฮ้ย
ได้เลย
บอกไปใช้ท่อตัวนั้นก่อนบ่
ใส่ตัวนี้แล้วตัวนี้แล้วถูกแล้ว
ใส่ตัวนี้แล้วบัดนี้บัดนี้จังมันตูดไง
บ่ยาวลงในก่อน
มันนี่ลงง่าย
มันต่ำเลยเด้มันง่ายอยู่ดอกบัดนี้
แม่นแม่นเริ่มได้สองคนแล้ว
อืม
มันสิยากแต่ทอนล่าง
ทางสี
ขาเกับฉีกบางใส่ว่ะ
ตาเกือบฉีกว่าทอง
ยังยัง
ได้ได้นั่น
เชียนไปเชียนมาหนีบขาไว้
ๆมาพี่ได้เลยนี่
ครับพี่
เอาเอกบัดนี้
มาห้าคนได้หนึ่ง
มาพี่
โอ้ยแรงโทษแรงสองคนเออเอา
มาอีก
เพิ่นเจียนเขากิ้งมากิ้ง
ยังยังยัง
พอเลยเลย
ยังอยู่เลยมาสิมาสิ
มือกล่องบ่ยาวมือกล่องบ่ยาวมือกล่องบ่ยาวฮะอีกสองข้อ
อ่าสู้ๆอีกสองท่อน
เอามา
มาโลดมาโลดมาโลด
มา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 อุ้ย
ถ้าข่อยบ่ได้เมื่อยแล้วข่อยจับไปซื่อ
ยาวกำลังห่าวนี่ ตอนนี้นะ
ห่าวบัดนี้ไปพุ่น
ง่ายอยู่ดอกบัด
ง่ายอยู่บัดนี้เนาะมันมันสูงเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ง่ายอยู่
ตอนแรกๆมันก็สิยากแน่เนาะ
มันต้องสายไฟเด้อ
เจาะอำลังบ่
เออตรงนี้ครับเจ้ากำลัง
อำลังบ่ลังได้ติ
สรุปแล้วเจ็ดเอาแบบไหน
คือว่านะ
คือที่ว่าวหั่นแหละนิ่งพังทอมากนะ
ฝังทอมันนี่ลาดแล้วก็ตกปุแล้ว
เอาเรื่องของน้ำหรือคุณบ่ ทางข้างหน้ามีไปทางอะไรบ้าง
บ่มีดอกท่อบักใหญ่ๆนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หามาสิบ่ได้ไม่ลงน่ะบ่มีปัญหา
ย่านแต่
ปิ้น
ผ่านไม้ครับ
จะผ่านไหม
โอ้
หมุน
ได้ได้
เอาเลยเอาเลย
หนึ่งสองสาม
แล้วมีเขียนไฟเลยหามเอาผ่า
จะแต้วเราใส่ผู้เดียวอยู่
หมุนเลยของเจ้าอะไร
หมุน
อยู่อยู่ในห้องบ่มีผู้ใดเข้า
ลงไปตะไลลาดเอ้า
หมุนมาหมุน
เพิ่มมีผู้ใดผู้หนึ่งมาติ
แม่น
เมื่อเจ้าเขามาลำหนึ่งมันชุด
เขาก็บอกเพิ่นก่อน
บอกขอโทษน้ำท่านไปพังแรกห่อนแล้วเลยเนาะ
บอกไว้ก่อน
มามามา
คนทางสิยาก
เอา
เพราะว่ามันอยู่ไกล
แม่น
ชุดเจ้าอยู่ล่างขารับรถวางแต่ชุดไปสีสุดให้
สุดมาพี่ก้อนมันจับอย่างสุดมาพี่เก่า
เออ
ลายคือเก่าบ่
เออไหลลงกันค้ำไว้โดนแล้วบัดนี้นี่มัน
จับเงา
ง่ายอยู่ดอกบัดนี้น่ะ
จับพื้นบ่
บ่บ่จะพื้นสิหนีมือ
เด้อมือจะเด้อมือจะเด้อ
มีแต่เอาเข่าเอาพวกใส่กันแล้วก็หมุนมาทางนี้รอบบัดนี้
แป๊บนึงเอาไปพี่เลยป่ะ
เออเออแต่มาเลย
มาเลย
เอาหนึ่งสอง
อ่าบางอย่างยับไปฝั่งนั้น
ใส่ตูดไปพุ่นแล้วเนาะ
ตูดไปพุ่นเลยแล้วแหละ
เดี๋ยวมัน
ไปแล้วไปได้
มามา
คือผม
ตูดเอาตูดเอา
เอาบ่
ตูดเอา
มันเลยยันมา
เด้อนี่มันน่ะนี่มันแขนแห้งนั่นเนาะ
เฮ้ยเอ๊บ
ยกขึ้นก่อน
ยกขึ้นก่อน
บ่จับพื้นมันจับ
ยกขึ้น
อ่า
เอาเด้อแข็งมือแข็งมือได้
เออ
นักคือถ่ออยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
แล้วพอ
เฮ็ดจริงทำจริงได้อตัวนี้เนาะ
อ่ะยกยกยกหนึ่งสองสาม
เจ็บไปดีเลยเอาของใช้เอาเฮ้ยลูกชายดีมาได้ล่ะ
ของใช้อยู่
ไปเอาแล้วพ่อมาบุญโอ้ยจะมาญาติ
ตอนสุดท้ายติเฮ้ยเฮ้ยโอ้บ่มีบ่มีมีแต่เครียดเครียดมันเต้นไป
แม่นครับอยู่ผู้เดียวกำลังเขาเลยมา
เอาเอาเฮ็ด
เอามา
คนกายเก่งเกิน
โอ้ยกูจับของคนเขาลงก็ได้แล้วถุงแงโอเค
บ่ต้องบ่ต้องหาหลายคนติ
เออ
ว่าไล่กำใหญ่อยู่แล้ว
ภาษา
ภาษาชำทอกมาเถอะ
มามา
ลองลองลอง
เชียร์อันสุดท้ายได้ไม่เสียง
อ้าวตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ
เดินเลยครับเดินเดินครับเดินครับไหม
ท่อนสุดท้ายเลยนับหนึ่งสองสามเด้อ
กินแล้วบ่
บ่แล้ว
ปล่อยไว้มือนะว่าของใช้
นับหนึ่งสองสามจะปล่อยพร้อมกันเลย
เอา
หนึ่ง
สอง
สามสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ยาวงอไก่ปากมันก่อนบ่ยาว
หนึ่ง
ตีนเลย
หนึ่ง
ตีนเลยได้ได้ได้
หนึ่ง
สอง
เนาะใช่ใช่ใช่
เออท่อนี้มันคือนักเขาเฮ้ย
โอ้จะบดแห้ง
จะบดแห้งเลยตอนสุดท้ายเลย
ได้ตัวนี้นะได้
ค่อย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 ๆวางห้อง
เอาไปแล้ว
งานเราอยู่คนเดียวชุดลูกได้ชุดหลอกเนี่ยไม่อยากทำมัน
เด้อครับตีนเลย
ยับยับไปเลยสูดครับเขามาอยู่ในคือกันเขา
เอาบัตรนี้ออกบัตรนี้
ยับยับจ้ะ
มือนะมือนะ
มือนะมันตามตุบเลย
เย้บาทนี้
เอาอีกนะ
ไก่
เรียบร้อย
ชมเชยให้นึกว่า
ชมเชยชมเชย
เก่งเก่งเก่ง
เอาอันนั้นกระพังมาคว้ามาแล้ว
เรียบร้อยซ่อมใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้
ขาอ่อน
ตั้งครอบแล้ววันนี้เดี๋ยวค่อย
มือมือจังหวัดเลย
เสาก่อนจะบากตายคอ
ไว้นะอาจารย์ได้คนเจอนะ
โดยโดย
โดยแล้วเรียบร้อย
โอเคครับพี่น้อง
อยู่ดีมี
เอาขอมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเนาะขอมุกขอบใจทีมงานนี่แหละเอา
ขอบใจหลายเด้อทีมงานทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทุกคน
โดย
หลายๆเด้อ
ขอบใจแต่พอสร้างแล้วเนี่ย
เด้อพ่อสร้างขอบใจหลายเด้อ
เอา
บ่แห้งแล้วบ่นี่
จังได๋ก็
ไปซะพี่น้องเลยไปแล้วเอาทอลงเรียบร้อยพี่น้องเลยไปก่อนสบายดี